สวัสดี FC นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะ คลิปแรกก็ให้2ตัวบน2ตัวล่างไปเนาะ คลิปนี้คือ3ตัวบนเนาะ กับเด่นนะคะ อันนี้ก็คือกฎเนาะ เราไม่สนับสนุนการเล่นการพนันผิดกฎหมาย สนับสนุนเล่นหวยรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แอดก็จะให้2เด่นบนก่อนเนาะ เหมือนเคยค่ะ เด่นบนงวดนี้แอดใช้21สูตรนะคะ งวดที่แล้วก็ชนกันที่ตัวที่4นะคะ เข้า9สูตรนะ9สูตรเข้าจาก26 26ก็หลุดไปเยอะเลย งวดนี้ใช้21นะคะ ได้6 8นะคะ เด่นรองกันเนี่ยนะคะ ในช่องที่3นี่นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปพิจารณาดูเนาะแอดก็ไม่คุยเยอะเนาะ ก็จะให้ชุด3ตัวเลยนะคะ เพื่อนๆอยากดูสถิติก็ไปดูย้อนหลังเอาเนาะ3ใบละใบนี้ใบที่3เลขที่ว่าจับมาให้ อันนี้นะคะคือ ชุด3ตัวบนนะคะ เห็นชัดกันเนาะ งวดวันที่16เมษายนนะคะ67นะคะ3ตัวบน แอดให้เด่นบนนะคะ6 8 3นะคะ เลขจับคู่3ตัวบนที่ได้มานะคะ ยังไม่จับเด่นจับรองจับตัวกันนะคะ เดี๋ยวจะมาจับในคลิปที่3นะคะ703 903 106 906 108 128 019 619 917 017 918 749 793 126 027 026 028 950 759 659 159 652 752 052 053 753 153 957 057 079 973 976 076 078นะคะ ทั้งหมดก็มี 10 20 34 ชุดนะคะ ชุด3ตัวของเราก็คือ34ชุดนะคะแอดก็จะมาจับชุดเด่นชุดรองชุดกัน ก่อนหวยออกประมาณ4วันหรือ5วันนะคะเพื่อนๆงวดนี้ไม่ได้จับคู่โต๊ดให้เลยเดี๋ยว คู่โต๊ดก็เหมือนเคยค่ะก็ใช้เด่นบนจาก20เนี่ยจับคู่โต๊ดนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแอดเขียนให้เลยแล้วกัน คู่โต๊ด เพื่อนๆเห็นกันเนาะ ก็จะเน้น6กับ8นะคะ68 60 65 67 69นะคะแล้วก็80 85 87 89อันนี้นะคะถ้าติดเด่น2ตัวแรกก็คู่โต๊ดก็จะอยู่ในนี้เนาะ ถ้ากันจริงๆก็2ตัวหลุดก็อีเนี้ยไม่หลุดแน่นอนคือ05 07 09แล้วก็57 59แล้วก็79อันนี้คือกันนะคะกัน2ตัวเด่นหลุด โอเคเนาะเพื่อนๆก็แอดก็ทำคลิปไม่ยาวเหมือนเคยค่ะสั้นๆเนาะ มาแค่แบ่งปันให้เพื่อนๆเนาะค่ะ เพื่อนๆคนไหนชอบก็ กดติดตามแอดนะคะ แอดก็จะมาลงให้อย่างนี้นะคะ แต่ถ้ามีเวลาเยอะๆก็จะมาตั้งสูตร คือเก็บสูตรหลายๆอาจารย์ไว้สูตรที่ดีๆเรา ลอง มาทำย้อนหลังดูอันไหนมันเข้าหรือไม่เข้าไหนเข้ามากเราก็จะเก็บมาแล้วก็จะมาตั้งสูตรแล้วก็จะมาชนเหมือนชาวบ้านเขาทำกัน เหมือนชาวบ้านเขาทำกัน เพื่อแก้เหงา โอเคนะคะขอจบคลิปแค่นี้ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ